สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ สำหรับโชคชะตาในเดือนพฤษภาคมนี้ของชาวลัคนากุมราศีกุมแม่หมอขอยืนยันได้เลยค่ะว่า คุณจะเป็นราศีที่ดวงดี ดวงเฮงยืนหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะด้วยมุมของดวงดาวนะที่ไม่มีดาวไปโคจรอยู่ในเรือนเสียเลยนะคะ และในเรือนการเงินของคุณนะ จะมีทั้งดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดี มีดาวพระเกศนะคะ ดาวเทวดา ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลโชคลาภให้คุณจะได้รับในสิ่งที่ไม่คาดฝันมาก่อนค่ะ และดาวศุกร์นะ ซึ่งเป็นตัวแทนของเงินทอง ความรัก ความสุข ความสำเร็จ สินทรัพย์ หลักทรัพย์ ความมั่นคง ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีมีน ได้มาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาอุดในช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าสำหรับชาวกุมแล้วนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีในการที่คุณจะมีสินทรัพย์ มีหลักทรัพย์นะคะ หรือคุณจะได้สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเอง และอิทธิพลของดาวดวงอื่นๆที่เหลือจะส่งผลอย่างไรบ้าง กับชาวลัคนาราศีกุม ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ช่องของเรานะแม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา ดังนั้นขอให้เน้นดูที่ลัคนาเกิดก่อนนะคะ ถ้ารู้ลัคนา แต่หากท่านใดนะคะที่อาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ก็สามารถที่จะใช้ราศีเกิดของคุณนะ นั่นก็คือราศีกุมรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และแม่หมอก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะมาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ก็มาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวของคุณก่อนเลยค่ะ ดาวพระราหูนะคะ ตอนนี้ยังโคจรอยู่ในสหัชชะนะคะ โยกหน้าลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ถือว่านะเพื่อนสังคม การเดินทางจะกลับเข้ามามีบทบาทกับชีวิตคุณมากขึ้นค่ะ หลายคนจะได้เดินทางมากขึ้นนะคะ หรือบางทีจะมีเรื่องของการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะ หลายคนจะได้เจอสังคมใหม่ เจอเพื่อนใหม่ๆ แต่เพราะบางทีมากคนก็มากความเนาะ คนที่เราไปเกี่ยวข้องด้วยนะ ก็ถือว่าจะมีทั้งคนที่ดีกับเรานะ และคนที่ร้ายกับเราด้วยเหมือนกัน ทำให้บางทีอาจจะต้องไปขัดแย้งขัดใจกันเพราะเรื่องผลประโยชน์ หรือบางทีจะมีคำพูดคำจากระทบกระทั่งไม่เข้าหูกันก็ได้ค่ะ นั่นก็เพราะว่าดาวราหูเขาจะไปโคจรคู่กับดาวศัตรู นั่นก็คือดาวพุธนะ ส่วนสิ่งที่ดีๆและโดดเด่นประจำเดือนนี้ของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ นั่นก็คือดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์กำลังจะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ได้ตำแหน่งทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาอุดนะคะ และในเรือนการเงินของคุณยังมีทั้งดาวพฤหัสบดี ดาวพระเกตโคจรรออยู่แล้ว ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่า ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม วาสนาทางการเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์จะดีจะโดดเด่นยืนหนึ่งอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถือว่าคุณจะมีโชคดีมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน โชคลาภ ความสำเร็จนะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะหาเงินได้ง่ายมากขึ้น คุณจะมีโชคมีลาภมาสู่ตัวค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายจะคอยคุ้มครอง มีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ และถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะมีลางสังหรณ์ มีเซนส์เกี่ยวกับการเงินที่แม่นยำมากเลยค่ะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสุภะดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จ โคจรขึ้นไปเป็นมหาอุดก็ย่อมจะส่งเสริมให้เจ้าชะตาจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะเตรียมรอรับข่าวดีๆสิ่งดีๆได้เลยค่ะ เอาล่ะบางคนความสำเร็จของคุณอาจจะมาในรูปแบบของบ้านใหม่รถใหม่ การที่จะได้ขยับขยายที่อยู่อาศัยนะ การที่จะได้ตกแต่งบ้านเรือน รีโนเวทบ้านให้น่าอยู่มากขึ้นค่ะ ภาพรวมเดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์แล้วชีวิตถือว่าดวงดีและดวงเฮงมากๆเลย เพราะว่าจะมีดาวศุภเคราะห์เข้ามาโคจรให้เกิดลาภผลในเรือนการเงินของคุณ จะหาเงินง่ายจะได้เงินเยอะนะคะ หรือว่ามีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามา ชื่อเสียงเครดิตของคุณจะดีมากๆในระยะนี้ เป็นจังหวะที่เงินทองจะหลั่งไหลนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองนี่แหละค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากจังหวะของโชคลาภที่มาถึงตัวคุณพอดี ดังนั้นนะแม่หมอก็ขอยกให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นราศีที่ดวงดียืนหนึ่งประจำเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะคะ ในด้านการงานก่อน สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวการงานยังโคจรทับตัว แล้วก็ยังเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพระราหู ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าครึ่งเดือนแรกงานอาจจะค่อนข้างเยอะค่อนข้างเหนื่อย มีอะไรให้คุณต้องทำอยู่ไม่หยุดนะคะ หลัง สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวการงานจะเลื่อนเคลื่อนตัวเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน ถือว่างานจะสร้างเงินเงินจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณค่ะ เป็นจังหวะที่ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยหยิบจับทำอะไรก็ดีไปหมด ค้าขายก็ดีธุรกิจการลงทุนก็ดียอดขายกลับมาดี งานดีเงินดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้ถือว่าจะมีเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับงานเข้ามาค่ะ หลายคนจะได้เข้าร่วมในกิจกรรมที่จะทำให้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้พบมิตรภาพที่ดีเกี่ยวกับการทำงานนะ หรือว่าถ้าหากคุณติดขัดมีปัญหาเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับสถานการณ์ใดๆก็ตาม คุณจะได้เพื่อนได้คนใกล้ตัวได้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ support คุณนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ อย่างที่บอกเอาไว้ค่ะว่าดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งที่ดีโคจรขึ้นไปเป็นมหาอุด ส่วนดาวพฤหัสก็โคจรในตำแหน่งที่ให้ความมั่นคงกับคุณ นอกจากนี้ยังมีดาวพระเกตโคจรสถิตร่วมนะคะ ก็ถือว่าบุญกุศลหนุนส่งดวงชะตาค่ะ หลายคนจะได้ใช้เงินเพื่อสนองความต้องการของตัวเองบ้างแล้วค่ะ จะได้ซื้อของที่อยากได้มานาน สิ่งที่คิดฝันไว้เกี่ยวกับการเงินมีเกณฑ์สำเร็จนะคะ ต่อจากนี้ไปนะชาวกุมถือว่าจะมีเงินทองโชคลาภเข้ามาสู่ตัวอยู่เรื่อยๆ คุณจะหาเงินได้ง่ายขึ้น จะมีสภาพคล่องที่ดีมากขึ้นนะคะ โชคลาภก็มีเข้ามา การเงินก็พลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ และในบางคนนะคุณจะมีความมั่นคงขณะที่จะไปซื้อสินทรัพย์ที่ต้องการได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดหรือรถต่างๆนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีค่ะ เพราะว่าบุญที่เคยทำจะหนุนนำให้สำเร็จนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เงินทองจะหลั่งไหลและคุณก็จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ มีความฝันเกี่ยวกับการเงินที่แม่นยำมากๆเลยค่ะในระยะนี้ ในด้านความรักความสัมพันธ์ แน่นอนค่ะว่าดาวศุกร์โคจรเป็นมหาอุดทั้งทีความรักก็ต้องดีอยู่แล้วเนาะ ในคู่ที่มีความรัก ในคู่ที่ความรักดีไม่มีปัญหานะคะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างหลักสร้างฐานสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันค่ะ และใครนะที่ยังไม่ได้พาแฟนเข้าบ้านนะช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเปิดตัวแฟนนะ พาไปให้ญาติพี่น้องรู้จักเขาจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนคนโสดนะก็ถือว่าคุณเนื้อหอมมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนแล้วล่ะค่ะ ก็ทำให้คุณเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ดี มีฐานะเข้ามาสนใจในตัวคุณ แต่ในหลายๆคู่นะคะ อย่าลืมว่าดาวคู่ครองของเราช่วงนี้โคจรไปเจอราหูค่ะ ดังนั้นนะคะ ในบางคู่ก็อาจจะเกิดในเรื่องของความสงสัย ความไม่ไว้ใจกันขึ้นมานะ เพราะว่าเรื่องของความรักเก่าๆ คนรักเก่าๆ อาจจะกลับมากวนใจก็ได้ และถ้าคู่ไหนนะคะ ที่อาจจะผิดใจกันทะเลาะมีปากมีเสียงกันนะคะ หลัง สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะ คู่ของคุณนะก็จะเริ่มที่จะลดอีโก้ ลดทิฐิมานะในตัวลงบ้างได้แล้วเนาะ ใช้จังหวะเวลานี้เข้าไปคุยไปเคลียร์ปัญหานะคะ ความราบรื่นทางความรักก็จะดีขึ้นค่ะ หรือบางทีนะ เดือนนี้แฟนก็จะอยู่ติดบ้านมากขึ้นแล้วค่ะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ดาวมรณะไปจรอยู่ในสหัชชะนะคะ ก็ต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ หรือการที่เราอาจจะไปติดไข้ติดหวัดติดโควิดจากเพื่อนจากคนใกล้ตัวก็ได้ค่ะ ดาวเสาร์ที่อยู่ในวินาศนะคะ ก็ต้องระวังปัญหาในเรื่องของความเครียด ความแพนิคบางอย่างนะ ที่เข้ามากระตุ้นจนบางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัว รู้สึกกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ได้นะคะ ในส่วนวันที่โชคไม่ดีทำอะไรก็ติดขัดมีปัญหาจะได้แก่วันที่ หก เจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ สามถ้วย แปดเหรียญ และราชินีเหรียญนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ก็เปิดตัวมาด้วยไพ่สามถ้วยค่ะในเดือนนี้ สามถ้วยหมายถึงความสุข ความสมหวังบรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะคะ แปลได้ค่ะว่าคุณอาจจะได้ไปเจอเพื่อนเจอสังคมมากขึ้นก็ได้ค่ะ มีทั้งในเรื่องของการสังสรรค์เข้ามานะคะ หรือบางทีจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสบายใจผ่อนคลายนะ การได้ไปพบปะกับผู้คนมากขึ้นบ่อยขึ้นในระยะนี้ สำหรับไพ่แปดเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการเงินหมายถึงเป็นจังหวะเวลาที่การเงินค่อนข้างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคุณจะได้เงินจากความสามารถนะคะ ลงทุนลงแรงไปนะ ก่อนหน้านี้คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมา นอกจากนี้ยังหมายความว่าคุณกำลังจะมีโอกาสมีช่องทางในการสร้างรายได้นะคะ หยิบจับทำอะไรก็ได้เงินได้ทองกลับมานะคะ อย่าลืมค่ะว่าเดือนนี้คุณจะมีดาวศุภเคราะห์หลายดวงไปโคจรอยู่ในเรือนการเงิน ก็ถือว่าดาวบุญจะหนุนส่งดวงชะตาคุณค่ะ และดาวศุกร์ที่ไปโคจรเป็นมหาอุดร่วมกับดาวอังคาร ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวมากขึ้นค่ะ ด้วยความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณเนี่ยแหละ ที่จะสร้างเงินสร้างทองงอกเงยออกมาได้ และด้วยมุมของดวงดาวนะที่แทบจะไม่โคจรเสียเลยค่ะในเดือนพฤษภาคมนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมคุณเป็นราศีที่มีโอกาสดี มีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามา ดวงดี ดวงเฮง ดวงปังยืนหนึ่งค่ะชาวกุม ถือว่าดวงจะรับทรัพย์ นั่งนับตังเหมือนราชินีที่ถือเหรียญอยู่ในไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยได้เป็นเศรษฐี ถูกหวยรวยโชคกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์ ช่วยกันกดคอมเมนต์ใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ